อาจารย์นะครับ ของม.ราชมงคล นะครับ อีสานใน ครับ ผมพิทูลชาติปฏิมาพงศ์นะครับก็ทำหน้าที่เป็นรองประธาน คณะ กรรมาธิการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเรานั้นนะครับมีประธาน ก็คือท่านผู้ตรวจ ราชการของสำนักนายกนะครับซึ่งเป็นประธานของเรา ฉะนั้นในจังหวัดนี่มีแค่รองประธาน มีคณะทำงานร่วมกันทั้งหมดก็19ท่านนะครับวันนี้ก็ เรามีที่ปรึกษา3ท่าน วันนี้นะครับก็มีท่านที่ปรึกษามาด้วย1ท่าน มาทำโครงการหลายโครงการอยู่แต่เราให้เราเนี่ยมาติดตามดูเงินตรงนี้แหละครับว่า ถ้าเงินก้อนนี้ไปตรงไหนก็ไปช่วยสอดส่องดูแลแทน นายกหน่อยคือสำนักพอท่านเป็นโครงการเงินตรงนี้ของท่าน เรามอบมาให้นครชัยบุรินทร์แล้วก็ โคราชเราได้รับเงินตรงนี้ผู้ว่าก็เลย บอก เพื่อให้งานตรงนี้ มันเดิน ไปด้วยสะดวกนะครับ ก็เราก็มาตามมาตั้ง17โครงการแล้ววันนี้เป็นที่18จะจบแล้ว เราก็ มาเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของงบประมาณเราก็มีความเข้าใจว่า งบประมาณเข้ามานี่ เงินก้อนนี้มันล่าช้ามันเพิ่งมาจ่ายกันได้ในวัน ในไตรมาสที่ดูเหมือนจะไตรมาสที่2ก็ยัง ไม่สะดวกก็จะได้ไตรมาสที่3ที่มาทำกันอยู่นะครับเหลือไตรมาสที่4ก็สุดท้ายก็จบแล้วทีนี้โครงการหลายๆโครงการเนี่ยทำไม่ทันหรอกครับเนาะในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการดำเนินงาน ก็มันเพราะว่าหนึ่งเราเข้าใจว่าเงินล่าช้า แต่ว่าการทำงานนั้นก็คือ ก็ทางผู้ว่าท่านก็บอกไปดูที่ว่ามันติดขัดอะไรอย่างไรเป็นข้อสังเกตเราจะได้ ชี้แจงได้ถ้าหากสำนักนายกเขา เข้าใจเขาสงสัยอะไรเราก็จะได้ชี้แจงกัน ก็จะได้ เรียกว่างานตรงนี้ไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเพราะถ้าผิดพลาดทางเรื่อง หลายๆเรื่องเราก็จะชี้แจงกันยากถ้าเราไม่มาดูว่าเข้าใจกันก่อน ก็คือมา มอบ ธรรมาภิบาลนะครับ ก็มีหน้าที่มาสอดส่องคำว่าสอดส่องนี่ ก็หมายความว่า ทางเจ้าของโครงการเขามอบหมายมาให้มาดูนะว่า งานตรงนี้สะดวกไหมติดขัดอะไร ทำแล้วมีปัญหาอะไรคือมาประสานกับหน่วยงานของเรานะครับก็ทำ
กรรมนี้นะครับได้ทำการดำเนินการเสร็จสิ้นและเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับและกิจกรรมที่2คือกิจกรรมการจ้างประกอบนะครับจะเห็นได้ว่ากิจกรรมการจ้างประกอบนะครับคือกิจกรรมที่ทำให้เราเกิดการความล่าช้าในโครงการนะครับโดยเหตุการณ์ที่1นะครับได้ทำการประกวดราคาไปแล้วนะครับแล้วไม่ได้ผู้ชนะนะครับเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงนะครับและครั้งที่2นะครับได้ทำการประกวดราคาแล้วก็ประกาศไปแล้วนะครับแต่ว่าได้มีผู้ยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งได้ทำการส่งเรื่องอุทธรณ์เนี่ยไปยังกรมบัญชีกลางแล้วก็กินระยะเวลาในการดำเนินงานไป3เดือนนะครับทำให้โครงการเป็นพลาดไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อได้ผลอุทธรณ์เมื่อวันที่10สิงหาคมนะครับได้ทำการประกาศเชิญชวนใหม่วันที่24สิงหานะครับและเพิ่งประกวดชนะไปวันที่28แล้วก็ประกาศผู้ชนะวันที่1กันยายนนะครับขออภัยนะครับซึ่งเมื่อ หลังจากวันที่1กันยายนนะครับถ้าไม่มีผู้อุทธรณ์ภายใน7วันก็สามารถเซ็นสัญญาได้เลยนะครับโดยตอนนี้ได้ทำการเปิด ยื่นเรื่องการเงินไปที่จังหวัดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้โครงการดำเนินไปแล้วทั้งหมด 55% นะครับผมแล้วก็ เรื่องของการเบิกจ่ายนะครับงบที่ได้รับการจัดสรรเนี่ย7ล้านบาทนะครับแล้วก็ใช้จริงอยู่ที่ 5,119,000 บาทนะครับซึ่ง ใช้ไปทั้งหมด 74% ของงบจัดสรรนะครับแล้วก็มีเงินเหลือใช้เหลือจ่ายที่ 1,800,000 บาทนะครับโดยตอนนี้นะครับ สถานะการเบิกจ่ายนะครับได้เบิกจ่ายไป 2,849,000 นะครับคิดเป็น 55% ของงบที่จะใช้นะครับผม ครับซึ่งตอนนี้ก็คิดคาดว่าดำเนินงานจะทันโครงการเพราะว่าตอนนี้คือได้ผู้ชนะแล้วนะครับครับผม